ไหนดูสิ56ปะ56 56ไหนเอ่ยหลังใหม่ ดูสิ56เฮ้ย ส่งอะไรมาส่งอะไรมา <laughs> น่าเกลียดมากนี่คือ56ใช่ไหม คุณหมอเขาส่งรูป56มาหลังไมค์ให้ดิฉันน่ะ 56ขึ้นไลน์อันนี้ดิฉัน save ภาพ56ของคุณหมอมาให้ดูนะคะนี่คือภาพ56ของคุณหมอค่ะนี่คุณหมอเขาส่ง56มาให้ดิฉันเนี่ย นี่คือ56อุ๊กอุ๊กอะไรคะ คือแบบดิฉันก็แบบชื่อเด้งขึ้นมาแล้วแบบ send a photo ฉันแบบ send a photo คืออะไรอะอะไร56ฉันก็แบบ56 56ค่ะนี่คือ56ของคุณหมอนะคะ
A few moments later.
คุณมอร์ตี้มี56ไหมคะดิฉันมี56นะคะดิฉันบอกไปในคลิปแนะนำตัวเลยค่ะว่าดิฉันมี56นะคะ
อายุเท่าไหร่
120มั้ง
เพศอะไร
ไซส์56เพราะฉะนั้นนะคะมาพบ56กันได้ใน kiosk งานวีมัสรินะคะใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ใช่56เลยเหรอพี่เป็น56เลยเหรอพี่ใช่ค่ะเป็น56เลยนะคะ
放送。本当に久しぶり。3ヶ月。よし、やっていこう。家探そうか。どっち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 逆どっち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 、え、逆。あ、あー。